ชายไร้ญาตินอนเสียชีวิตหน้าบ้านพัก ชาวบ้านเผยมากับเรือประมงแล้วไม่ยอมขึ้นเรือกลับเมื่อสองปีที่แล้ว นิมนต์กลับวัดชาวบ้านเจอพระขับรถเก๋งนั่งฉันริมน้ำ เขตการศึกษามัธยมเขตสิบเจ็ดจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการปฏิรูปการศึกษายุค New Normal ด้วย Star STEM ชายไร้ญาตินอนเสียชีวิตหน้าบ้านพัก ชาวบ้านเผยมากับเรือประมงแล้วไม่ยอมขึ้นเรือกลับเมื่อสองปีที่แล้ว วันนี้ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่าพบศพชายไม่มีญาติที่บ้านพักคนงานที่บริเวณแยกไพลิน ท่าเรือจ้าง ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด จึงประสานให้อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือออกตรวจสอบ ต่อมาร้อยตำรวจเอกนิสสัน พัวพันศรีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพชาย สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่หน้าบ้านพักคนงาน คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมง และทราบชื่อต่อมาคือนายสน อรุณสุข อายุ สี่สิบห้า ปี จึงได้ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลตราดชันสูตรศพ ด้านนางละเอียดนาเกตที่เป็นเพื่อนบ้านของนายสน อรุณศรีหรือนายบี เล่าให้ฟังว่า มาตั้งแต่สองปีที่แล้วนายสนได้เดินทางมากับเรือประมง แล้วมาขึ้นที่ท่าเรือแต่ไม่ได้กลับขึ้นเรือไป และได้เดินทางไปมา และได้ไปช่วยเข็นน้ำแข็งในโรงงานน้ำแข็งจนได้ทำงาน แต่ทำได้ไม่เต็มที่นัก เพราะว่าเขาสติไม่ค่อยดี และทราบว่าไม่มีญาติเลย เมื่อสองเดือนก่อนได้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลรักษาตัวกว่าสิบวัน ซึ่งเพื่อนบ้านหลายๆคนแถวนั้นจะคอยดูแลให้ข้าวให้น้ำเป็นบางครั้ง จนกระทั่งในวันนี้ได้ทราบว่านายบีได้เสียชีวิตแล้วจึงได้แจ้งกับเจ้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ อย่างไรก็ตามเจ้าของโรงงานน้ำแข็งปอไพบูลย์ได้เดินทางเข้ามาจัดการเรื่องศพของนายบีทั้งหมด โดยให้พระสวดหนึ่งคืนและปลงในวันรุ่งขึ้น นิมนต์กลับวัดชาวบ้านเจอพระขับรถเก๋งนั่งฉันริมน้ำ แจ้งตำรวจตรวจสอบพบเป็นพระจริง อ้างแค่นั่งฉันไม่ได้น่าเกลียดอะไร ท้าตำรวจจะมีปัญหากับผมเหรอ สุดท้ายยอมกลับวัด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีพบพระภิกษุสงฆ์ขับรถเก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่คอควาย เก้าเจ็ดศูนย์ห้า ตราดมานั่งฉันอาหารอยู่ภายในเขื่อนริมน้ำ บ้านท่าเรือจ้างเขตเทศบาลเมืองตราดอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งได้ประสานสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดให้ส่งสายตรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุเมื่อดาบตำรวจอาคมวงอนันต์ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางไปถึงพบเพียงรถยนต์จอดอยู่ด้านข้างเขื่อนริมน้ำบ้านท่าเรือจ้างไม่พบพระภิกษุสงฆ์พบอาหารเครื่องดื่มจำนวนมากวางอยู่บนโต๊ะหินอ่อนจึงเดินออกตามหาบริเวณโดยรอบกระทั่งพบพระภิกษุสงฆ์เดินมาจากห้องน้ำพร้อมกับบาตรพระจากนั้นดาบตำรวจอาคมได้ขอตรวจสอบบัตรประชาชนและใบสุทธิบัตรพระพร้อมให้เหตุผลที่มาขอตรวจเพราะมีประชาชนแจ้งว่ามีพระออกเรี่ยไรสิ่งของและเงินเมื่อมาตรวจสอบพบว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์จริงชื่อพระหันษาเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองตราดบวชมาแล้วสิบห้าพรรษาและไม่มีการขอรับบริจาคแต่อย่างใดส่วนสิ่งของอาหารที่เห็นเป็นอาหารที่บิณฑบาตเมื่อเช้านี้และจะเอามาให้ชาวบ้านบริเวณนี้พระหันษายอมรับว่ามานั่งบริเวณนี้เป็นวันที่สองแล้วเพื่อพักผ่อนและฉันอาหารตามปกติสถานที่ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่ดาบตำรวจอาคมได้ให้เหตุผลต่อว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่พระมานั่งฉันอาหารแบบนี้ออกมานั่งสถานที่แบบนี้ควรอยู่ในที่ที่เหมาะสมมากกว่าก่อนที่พระหันษาจะพูดขึ้นมาว่าจะมีปัญหากับผมเหรอก่อนจะยอมกลับวัดแต่โดยดีส่วนอาหารทั้งหมดพระหันษาฝากดาบตำรวจอาคมนำไปให้ผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดก่อนที่พระหันษาจะขับรถออกไปจากเขื่อนริมน้ำบ้านท่าเรือจ้างกลับวัดต่อไปส่วนแม่ค้าบริเวณนี้บอกว่าเห็นพระรูปนี้มานั่งที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วและวันนี้ก็มาอีกแต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากนักก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาและตรวจสอบขณะที่สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดทราบเรื่องพร้อมนำเรื่องทั้งหมดไปแจ้งยังพระวิทยาธิการให้ดำเนินการกับพระหันษาต่อไปส่วนความผิดทางวินัยสงฆ์นั้นไม่มีแต่ความผิดที่เรียกว่าอาจาระที่มีความหมายว่าความประพฤติที่ไม่สมควรและโลกวัชชะคือการกระทำผิดที่ชาวโลกพึงติเตียน
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
เขตการศึกษามัธยมเขต สิบเจ็ด จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการปฏิรูปการศึกษายุค New Normal ด้วย Star STEM เมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนตราดตระการคุณจังหวัดตราด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด ได้จัดให้มีการสัมมนาขึ้น เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนามีความรู้ความเข้าใจในแนวคิด Star STEM และสร้างการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการเรียนรู้ร่วมกันและสามารถนำ Star STEM สร้างพลเมืองดีมีวินัยภูมิใจในชาติไปประยุกต์ใช้กับบริบทของการศึกษาได้ในยุค New Normal โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาคือรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษานิเทศและผู้อำนวยการกลุ่มหน่วยงานเข้ารับการอบรมพัฒนาทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คนนางสาวทิวายานไกลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด เป็นประธานเปิดการสัมมนาได้กล่าวว่าในการสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นโครงการที่รองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันสามารถนำมาปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จได้จริงทั้งด้านการศึกษาหรือแม้แต่สถานประกอบการก็ตามซึ่งสังคมในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นเกิดปัญหาใหม่ๆซึ่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เห็นชัดเจนคือจากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผลกระทบจากการใช้สื่อโซเชียลรวมทั้งสภาวะเศรษฐกิจรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบไปถึงผู้เรียนครูผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นวงกว้างทั่วโลกโดยเฉพาะการศึกษาของเรานั้นจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรปรับตัวอย่างไรให้ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหลักแนวคิด Star STEM เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ได้รับการยอมรับและเป็นเรื่องที่สำคัญในการรองรับการเปลี่ยนแปลงสามารถสร้างสังคมให้เกิดความสงบสุขได้อย่างยั่งยืน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดแจ้งครม.เห็นชอบขยายเวลาการอนุญาตทำงานแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดรายงานว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติได้แก่กัมพูชาลาวและเมียนมาภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยขยายเวลาการอนุญาตทำงานในประเทศไทยถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับแรงงานต่างด้าวที่ประสงค์จะทำงานต่อโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง เอกสารการรับรองบุคคลและเอกสารการเดินทางจำนวน หกแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่สิบหก คนโดยนายจ้างต่างพาแรงงานไปยื่นคำขอขอรับใบอนุญาตการทำงานณสำนักงานจัดหางานจังหวัดและสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ ในพื้นที่แรงงานต่างด้าวทำงานอยู่ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มที่สอง แรงงานต่างด้าวที่มีบัตรผ่านแดนหรือ Border Pass จำนวนประมาณ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนจะได้รับอนุญาตให้ทำงานจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยต้องไปขอรับใบอนุญาตทำงานณสำนักงานจัดหางานในพื้นที่ที่คนต่างด้าวทำงานอยู่ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกัน